มาดูเรื่องเศรษฐกิจกันสักนิดหนึ่งนะครับวันนี้โอ้โห
ครับ
ราคาทองคำเนี่ยร่วงเยอะเลยนะฮะ
ครับ
อืม
คือเปิดตลาดมาเนี่ยนะครับลดลงไปถึง550 บาทจากเมื่อวานนี้
ครับ
นะฮะ ระหว่างวันนะฮะก็มีการปรับราคาถึง7รอบนะครับที่สุดแล้วปิดตลาดเนี่ยนะครับลดลงมา450 บาทจากเมื่อวานนี้นะฮะ ทองคำแท่งนะครับรับซื้ออยู่ที่บาทละ 22,150 บาทขายออก 22,250 บาท ทองรูปพรรณนะครับรับซื้อบาทละ 21,830 40 สตางค์นะฮะ
ครับ
แล้วก็ขายออกอยู่ที่ 22,650 บาทนี่นะฮะลดลงจากเมื่อวานนี้ 450 บาทนะครับคุณจิตติตั้งสิทธิภักดีนายกสมาคมค้าทองคำเนี่ยบอกเลยยอมรับ ปีนี้ราคาทองคำเนี่ยนะฮะจะผันผวนแรงฉะนั้นนักลงทุนต้องระวังในการลงทุนนะฮะ แล้วก็มองว่าราคาทองคำในตลาดโลกยังเป็นช่วงขาลงแต่ก็คาดว่าไม่น่าจะหลุดจากระดับ 1,500 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะฮะ แล้วก็ตั้งแต่ต้นปีถึงตอนนี้นะตั้งแต่ต้นปีถึงตอนนี้นี่ไม่กี่เดือนเองนะ ราคาทองคำในประเทศอ่อนตัวลงมาประมาณ 2,100 บาทนะฮะถือว่าลงแรงพอสมควร การปรับลงมาประมาณ500 บาทต่อวันเนี่ย ยังไม่แรงเท่าช่วงปี 54 นะฮะปี 54 คุณจิติบอกว่าปรับลงวันหนึ่ง 1,000 บาทนะฮะ
อืม
ซึ่งราคาทองคำในบ้านเราตอนนี้อ่อนก็อ่อนตัวตามราคาในตลาดโลกนะครับหลังจากที่เศรษฐกิจของสหรัฐเริ่มฟื้นตัวทำให้นักลงทุนเทขายทองคำออกมานะครับคุณจิติก็เลยวิเคราะห์ว่าถ้าราคาทองคำลงลึกก็หมายถึงลงต่ำลงต่ำลงนะฮะก็น่าจะมีโอกาสปรับขึ้นไปแตะที่นิวไฮเดิมที่ 1,920 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะฮะ พุ่งขึ้นได้เหมือนกันนะฮะ
ครับ
อืม
แต่ถ้าลงก็ไม่น่าจะหลุด 1,500 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะฮะ
ยังมีโอกาสร่วงอีก
ยังมีโอกาสลงอีกแต่ถ้าขึ้นก็มีโอกาสแตะที่ 1,920 นะฮะ
อืม ก็เป็นโอกาสอันดีที่ เราจะได้เข้าไปช้อนซื้อทอง
ไปช้อนเลย
ช้อน ขอใช้คำช้อนซื้อทอง
ครับ
นะ
ระวังช้อนหักนะ เพราะมันจะลงไปอีก
ฮะ
<laughs> เขาบอกมันจะลงไปอีก
มันก็ต้องขึ้นมันก็ต้องขึ้นใช่ไหมยังไงมันก็ต้องขึ้นมันไม่ขึ้นปีนี้มันก็ต้องขึ้นอีก5ปี
โอ้โห
อีก 10ปีมันก็ต้องขึ้นเก็บไว้
ก็ ใช่ ก็ลองโทรไปหาเฮียจิติดูเฮีย
ใช่
ผมขอซื้อสักบาทหนึ่งดิ
แล้วก็หวังกินน้ำบ่อหน้าใช่ไหม
ครับ
หรือว่ายังไงช่วงนี้ก็ หรือจะไปเล่นหุ้นใช่ไหมโอ้โหเห็นกำลังฟู่ฟ้าเลยวันนี้ไม่รู้หุ้นเป็นยังไงบ้าง
วันนี้หุ้นตกไป17จุดกว่า
แล้วโอ้โหหลังจากเมื่อวาน
แต่ว่า มันจะร้อนแรงแค่บางตัว
เช่น
ที่เขาประกาศเพิ่มทุนอยู่ไม่บอกว่าตัวไหนแล้วกัน
ร้อนแรงมากร้อนแรงมากนะฮะ
ครับ
มีเรื่องระดับโลกอยู่เรื่องหนึ่งนะฮะก็เป็นเรื่องที่พระเอกหนุ่มนะครับได้เขียนออนไลน์เขียนเมลส่งไปถึงบุคคลต่างๆให้ช่วยกันรณรงค์นะครับพิทักษ์ปกป้องเรื่องของช้าง
ครับ อืม
นะฮะโดยเฉพาะยิ่งก็ส่งเมลนี้ส่งหนังสือแถลงการนี้มาถึงนายกรัฐมนตรีประเทศไทยนะครับขอให้ คือออกตัวอย่างชัดเจนนะครับเพื่อที่จะปกป้องไม่ให้ประเทศไทยนั้นเป็นศูนย์กลางในการ ค้าขายงาช้างอย่างถูกกฎหมายนะครับเพราะบ้านเรามันเป็นอย่างนั้นนะฮะก็หลายคนอาจจะไม่รู้มาก่อนนะครับแต่พอมีข่าวคราวนี้ก็เลยได้มาดูได้มาฉุกคิดนะครับว่าอ๋อเมืองไทยกฎหมายของเมืองไทยเนี่ยเราค้าขาย
ครับ
ค้างาช้างได้นะครับเพราะว่า งาช้างที่มาจากช้างบ้าน ไม่ได้มาจากช้างป่า
อืม ครับ
นะแต่ว่ามาจากช้างป่าเนี่ยไม่ได้นะครับเมื่อเป็นดังนี้แล้วมันก็เลยมีเรื่องของการสวมรอยนะครับนะมีเรื่องของการ ฆ่าช้างป่าที่อื่น แล้วก็ส่งมาขายแถบนี้ส่งมาขายแถบเอเชียนะครับ
อืม
และโดยเฉพาะยิ่งส่งมาขายที่เมืองไทย
อืม
ไทยก็เลยกลายเป็นศูนย์กลางการ ค้าขายงาช้างนะครับที่ผิดกฎหมายใหญ่ที่สุดระดับโลกเป็นอันดับ2รองจากจีน
ครับ
ครับ
นะฮะซึ่งเขามีการฆ่าช้างจากทางทวีปแอฟริกาเพื่อเอางา แล้วก็ส่งมาที่นี่นะครับ คุณจันปายองค์สิริวิทยาผู้จัดการรณรงค์ต่อต้านการค้าสัตว์ป่า WWF บอกว่าประเทศไทยนั้นถูกจับตามองว่าเป็นแหล่งตลาดงาช้างที่ไม่มีการควบคุมแหล่งใหญ่ที่สุดในโลก แม้จะมีการควบคุมงาช้างที่แอฟริกาก็ตามแต่ว่ากฎหมายไทยเนี่ยอนุญาตให้ค้างาช้างบ้านได้ จึงทำให้มีการสวมรอยดังนั้นไทยต้องปิดช่องโหว่ตรงนี้เพราะมีข้อมูลว่างาช้างในแอฟริกาถูกฆ่าตายปีละหลายหมื่นตัวเพื่อเอางาช้างส่งมาในเอเชียโดยเฉพาะ2เดือนแรกของมกราคม ปีที่แล้วนะฮะ
ครับ
มกราคมกับกุมภาพันธ์นะฮะปี55นะครับมีช้างในอุทยานในแคเมรูนแห่งหนึ่ง ถูกฆ่าเอางาถึง400ตัวนะครับ
โอ้
อืม
โอ้2 เดือนนะฮะ
อืม
และปีหนึ่งเนี่ยตายเป็นหมื่น หลายหมื่น
อืม
เพื่อเอางานะฮะก็ฆ่าช้างป่าที่นู่นแล้วก็ส่งงามาที่นี่ งามาที่นี่ก็มาค้าขายกันถูกกฎหมายเพราะว่าอะไรมันเป็น
อืม
ช้างบ้าน
อืม
ไม่มีแต่งาจะไปพิสูจน์ได้ไง
อืม โอ้โห
ใช่ไหมฮะ
เออ
เรื่องนี้นะฮะก็เป็นปัญหามานานนะฮะฉะนั้นวันนี้ก็เลยมีการ เข้าชื่อกันรณรงค์นะครับให้ได้1 ล้านเสียงจากทั่วโลกเพื่อที่จะรณรงค์ออกตัวในเรื่องนี้ให้มีการหยุดค้าผลิตภัณฑ์จากงาช้างทั้งหมด ไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่แม้ว่ามันจะถูกกฎหมายแต่ว่าหยุด
อืม
นะฮะไม่ให้มีการค้าขายงาช้างคือไม่ต้องไปสนใจว่าช้างบ้านช้างป่าหยุดเลย
อืม
นะตอนนี้ได้ 400,000 รายชื่อแล้วนะครับเพียงแค่ไม่เท่าไหร่นะฮะและแน่นอนฮะ1 ใน 400,000 รายชื่อนั้นก็มีชื่อของลิโอนาร์โด ดิคาปริโออยู่ด้วย
ครับ
อืม
นี่ เขาเรียกร้องให้หยุดแล้วก็ เราค่อยไปจัดระเบียบใหม่ชั่วคราว
ครับ
ไปแก้กฎหมายอะไรเงี้ย
ไปแก้กฎหมายนะฮะ วันนี้
ก่อนหน้านี้ครับ
โทษนะฮะคุณบรรจงวันนี้เนี่ยนักข่าวก็พยายามถามเรื่องนี้กับคุณยิ่งลักษณ์นะฮะ
ครับ อืม
เรื่องมาตรการป้องกันการค้าช้างเนี่ยแต่ปรากฏว่าคุณยิ่งลักษณ์ยิ้มยิ้มแล้วก็ไม่ตอบนะฮะ
นี่
อืม
นี่
ไม่ตอบเลยนะครับ
นี่
ก็มีรายงานข่าวจากคนใกล้ชิด นายกนะครับว่าวันนี้จะไม่ให้สัมภาษณ์ประเด็นใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ภาพที่เห็นนี่เป็นแฟ้มภาพนะฮะ
ไม่ใช่ใช่ไหมโอ้โหไม่เอาภาพที่นายกเดินฝ่านักข่าวไปล่ะ วันนี้ไม่ได้พูดแบบนี้วันนี้ไม่ได้พูดจ้อยๆแบบนี้นะฮะ
ไม่ได้พูด ใช่
วันนี้ต้อนรับนะครับเอกอัครราชทูตจากเกาหลีประจำประเทศไทยนะครับมาเยี่ยมคารวะที่ตึกไทยคู่ฟ้า
ครับ
เสร็จแล้วก็เดินมาเจอนักข่าวก็จิ้มไมค์ถามเรื่องนี้เลย
ครับ
นะฮะนายกก็ไม่ตอบยิ้มยิ้ม
ไม่ตอบแล้วก็ไม่หยุดฟังด้วยนะ
อืม
ไม่หยุดฟังคำถามให้จบ
เสียดายนะฮะ
แล้วก็เดินฝ่าวงล้อมไปเลยนะฮะ
ความจริงไม่ใช่เรื่องยากเลย
อืม
ที่จะตอบนะคือเรื่องแบบนี้มัน
ครับ
คือถ้าเกิดชงมาแบบนี้เนี่ยมันตอบเป็นอื่นไปไม่ได้อยู่แล้วล่ะ
อืม
มันก็ต้องบอกว่าจะรับเรื่องไว้พิจารณาอย่างเร่งด่วนที่สุดอะไรก็ว่าไปใช่ไหมฮะ
ครับ
มันไม่ยากเลยอ่ะ
ตอบแบบที่เคยตอบก็ได้ก็ต้องให้ทุกหน่วยบูรณาการกัน
คือ
ก็ประมาณนี้ก็ได้ไง
ก็ได้ แต่มันต้องตอบเพราะมันเป็นประเด็นที่โลกเขาจับตาดูอยู่อ่ะ
ครับ
ใช่
นายกจะไม่ตอบเนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นยากเยอะกันมันไม่ใช่เรื่องทองตกเรื่องอะไรน้ำมันเรื่องอะไรที่มันแบบโอ้โหเป็นตัวเลขสลับซับซ้อน มันเป็นเรื่องที่คือตอบแบบอื่นไม่ได้อ่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะ คือนายกจะมาบ้าตอบแบบไม่เห็นด้วยเลยเราจะยืนยันให้ประเทศไทยค้าขายงาช้างต่อไปเพราะเราทำถูกกฎหมายเนื่องจาก นายกคงไม่บ้าจี้ตอบแบบนี้แล้ว
ตอบอย่างนี้ไม่ได้แน่
ก็แน่นอนอยู่แล้วมันก็ คือความจริงเนี่ยนะพระเอกดิคาปริโอเขาชงหวานมาให้แล้ว
อืม
ใช่
ชงหวานมาให้แล้วนายกก็ตอบให้สวยเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
จะรับเรื่องไว้พิจารณาให้เร็วที่สุดดิฉันจะ หยิบเรื่องนี้ก็มาคุยในที่ประชุมครม.ในสัปดาห์หน้าเลยแม้ว่าจะไม่มีวาระเข้ามาประจำก็ตามแต่
โอ้สวยเลย
แบบโอ้โหมันดูแล้วแบบ
สวยเลย
ดูยังไงก็สวยอ่ะแต่พอไม่ตอบปุ๊บจบข่าวแปว
จบเลย
จบข่าวเลย
อ่ะเดี๋ยวพักกันก่อน
เดี๋ยว
นะฮะ
ครับ
กลับมาช่วงหน้าครับ
เชิญร่วมตอบคำถามเพื่อลุ้นรับของรางวัลประจำสัปดาห์จากชาร์ปไทย เทคโนโลยีชาร์ปพลาสมาคลัสเตอร์มีอยู่ในผลิตภัณฑ์ใดบ้างในประเทศไทย ร่วมสนุกโดยพิมพ์ข้อความในทวิตเตอร์ @sharp_thai พร้อมติดแท็ก #PlasmaCluster หรือ KNation หรือพิมพ์ N เว้นวรรคตามด้วยคำตอบ พร้อมติดแท็ก #PlasmaCluster หรือ KNation แล้วส่ง SMS มาที่ 4240666